สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการทำแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง หน้า เก้าสิบสอง ถึงหน้า เก้าสิบสี่ นะครับ อ่า เขาให้ทำอะไรครับ แสดงวิธีทำเศษส่วนให้อยู่ในรูปชุมอ่า นะครับ แปลง แปลงเศษนะครับ แปลงเศษส่วนให้ไปเป็นทศนิยมนั่นเองนะครับ อ่า มีทั้งหมด สิบสอง ข้อนะครับ น้องฝึกทำนะครับ ฝึกทำให้เก่งๆเลยนะครับ ฝึกทำให้คล่องๆนะครับ ยังต้องใช้เอาไปใช้อีกเยอะเลยนะครับ อ่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด ส่วนด้วย สามสิบห้า มองดูดีๆนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด ส่วนด้วย สามสิบห้า นะครับ มันเป็นอะไรครับ มันเป็นเศษ มันยังไม่ใช่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ทำให้ไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ โดยการหารอะไรครับ หารตัวอะไรหารได้ทั้ง เจ็ดเจ็ด และ สามห้า อ่า ท่องสูตรคูณก็สำคัญเห็นไหมครับ ถ้าท่อง ถ้าไม่ท่องสูตรคูณก็ไม่รู้ครับ ว่าเอาอะไรไปหารนะครับ อ่า ถ้าใครท่องสูตรคูณแล้วจะต้องรู้แน่นอนนะครับ ใช้อะไรครับ ใช้ เจ็ด ส่วน เจ็ด นั่นเองนะครับ เอาไปหารนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด หาร สามสิบห้า ได้เท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบเจ็ด หาร เจ็ด หาร เจ็ดสิบเจ็ด ได้ สิบเอ็ด นั่นเอง เจ็ด หาร สามสิบห้า ได้ ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นตัวใหม่มันคือ สิบเอ็ด ส่วน ห้า นะครับ แปลงให้เป็นส่วนอะไรครับ แปลงให้เป็นส่วนนะครับ แปลงให้เป็นส่วน สิบ ได้ไหม ได้ครับ ห้าคูณอะไรได้สิบ ห้าคูณสอง นั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องคูณ สอง ทั้งเศษและส่วน สิบเอ็ด คูณสอง ได้ ยี่สิบสอง ส่วน สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ สองจุดสอง นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบนะครับ เห็นไหมครับ แปลงให้เป็นทศนิยมนะครับ ได้ สองจุดสอง นะครับ ฝึกทำนะครับ ใครยังไม่คล่องก็ทำให้ชำนาญเลยครับ นี่ก็ข้อสอบอีก เอ่อ แบบฝึกหัดอีกตั้ง สิบสอง ข้อนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ ให้น้องฝึกทำให้ได้นะครับ ลอกพี่ไปนะครับ ไม่มีประโยชน์นะครับ ลอกการบ้านส่งครูก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ต้องทำเองนะครับ อ่ะ ข้อที่สองกันเลย ตัวนี้นะครับ สิบสี่ส่วนสิบหก นะครับ มันเป็น มันเป็นเลขอะไรครับ มันเป็นเลขคู่ใช้อะไรครับ ใช้ สอง ส่วน สอง หารเลยนะครับ สองหารสิบสี่ ได้ เจ็ด สองหารสิบหก ได้ แปด อ่า เจ็ดส่วนแปด นะครับ เจ็ดส่วนแปด คูณอะไรนะครับ จำได้ไหมครับ ส่วน แปด คูณอะไรครับ ต้องคูณ หนึ่งพัน ต้องคูณอะไรได้ หนึ่งพัน นะครับ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องคูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ จำได้ใช่ไหมครับ แปด คูณอะไรได้ หนึ่งพัน ครับ นะครับ เจอ เจอบ่อยนะครับ แปด คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้ หนึ่งพัน เจ็ด คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้เท่าไหร่ครับ แปดเจ็ดห้า ป่ะ คุ้นๆ เจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้านะครับ ใส่ห้าทดสามนะครับเจ็ด สอง สิบสี่ทดที่สามเป็นสิบเจ็ดนะครับใส่เจ็ดทดหนึ่ง เจ็ด เจ็ดทดหนึ่ง แปดอ่ะแปดร้อยเจ็ดสิบห้านะครับหรือตอบเท่าไหร่ครับ ทศนิยมสามตำแหน่งหลักพันนะครับแปดเศษร้อยเศษแปดร้อยเจ็ดสิบห้าแสดงว่าได้ ศูนย์จุดแปดเจ็ดห้า นั่นเองนะครับเป็นคำตอบครับ อ่าข้อที่สามนะครับ สี่สิบสองส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับใช้อะไรหารนะครับ ใช้ใช้หกนะครับ ใช้หกนะครับ ใช้หกส่วนหกนะครับ ได้เท่าไหร่ครับได้เจ็ดส่วนเท่าไหร่ครับส่วนยี่สิบนั่นเองเจ็ดส่วนยี่สิบนะครับ คูณอะไรครับ ยี่สิบ ต้องคูณอะไรครับได้หนึ่งร้อยครับ คูณห้านะครับเพราะว่าคูณสิบ ยี่สิบมันเกินสิบมาแล้วแสดงว่าจากสิบก็ต้องคูณเป็นร้อยนั่นเองนะครับยี่สิบคูณห้าก็ต้องคูณห้าทั้งเศษและ ส่วนนะครับเจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้านะครับเพราะฉะนั้นตอบครับ เพราะฉะนั้นตอบเท่าไหร่ครับตอบ ศูนย์จุด สามห้า นะครับเป็นคำตอบนั่นเองครับ เห็นไหมครับไม่ยากนะครับฝึกทำไปนะครับ ข้อที่สี่นะครับต้องหารด้วยอะไรครับสี่สิบเก้านะครับ สี่สิบเก้านะครับหารอะไรครับ ลองเจ็ดก่อนนะครับเพราะเจ็ดคูณเจ็ดได้สี่สิบเก้ามันมีแค่ตัวเดียวครับก็เอาเจ็ดลองหารดูก่อนนะครับ ได้เท่าไหร่ครับเจ็ดหารสี่สิบเก้าได้เจ็ดนะครับเจ็ดหารสามร้อยห้าสิบได้เจ็ด ห้า สามสิบห้าอ่าเจ็ด หารสามร้อยห้าสิบได้ห้าสิบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวใหม่ของมันคือเจ็ดส่วนห้าสิบนะครับต้องคูณอะไรครับ คูณสองใช่ไหมครับให้ส่วนเป็นหนึ่งร้อยตัวนี้ก็ต้องคูณสองด้วย ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับเจ็ดคูณสองได้สิบสี่ส่วน หนึ่งร้อยนะครับเพราะฉะนั้นตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นั่นเองนะครับเป็นคำตอบครับ อ่ะต่อไปนะครับข้อห้าครับสามสิบสอง สิบสองส่วนสามสิบสองนะครับโอ้แม่อะไรครับน้องดูด้วยตาแม่สี่เลยแน่นอนนะครับสี่ สาม สิบสอง สี่ แปด สาม สองตอบสามส่วนแปดนะครับสามสิบแปดคูณอะไรเจอมาส่วนแปดอีกแล้วคูณอะไรครับ คูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลยครับ เจอส่วนแปดก็คูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าให้เป็นส่วน หนึ่งพัน เลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณสามได้เท่าไหร่ครับห้า คูณสามได้สิบห้าทดหนึ่ง สาม สอง หกทดหนึ่งเป็นเจ็ด สาม หนึ่ง สามได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าต่อเอาตอบครับตอบเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า นั่นเองนะครับเป็นคำตอบครับ ข้อแปดนะครับหกสิบสามส่วนสิบแปดแม่อะไรครับเห็นไหมครับท่องสูตรคูณนะครับ ท่องสูตรคูณนะครับ พูดเน้นย้ำมาตั้งแต่บทแรกเลยนะครับ ท่องสูตรคูณนะครับ ใครท่องสูตรคูณไม่เก่งก็มองไม่ออกหรอกนะครับ อ่ะ ใช้อะไรครับ ใช้เก้าสูตรเก้าใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ไม่ท่องสูตรคูณมันก็ไม่รู้ว่าเอาอะไรมาหารใช่ไหม อ่า เพราะฉะนั้นท่องสูตรคูณก็ต้อง ท่องสูตรคูณก็สำคัญนะครับ อ่ะ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เก้าหารหกสิบสามได้เท่าไหร่ครับ ได้เจ็ดนะครับ เก้าหารสิบแปดได้สองนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวใหม่เป็นเจ็ดส่วนสองคูณอะไรครับ คูณ ได้คูณอะไรได้สิบได้ไหมสองคูณอะไรได้สิบได้แน่นอนสองคูณห้านั่นเองก็ต้องคูณห้าข้างบนข้างล่างด้วยเจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้าส่วนสิบนะครับ เพราะฉะนั้นตอบเท่าไหร่ครับ ตอบเท่าไหร่เอ่ย ตอบ สามจุดห้า นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ ใครยังไม่รู้นะ ใครยังไม่รู้ว่าแปลงยังไงนะ จาก สามสิบห้าส่วนสิบ นะครับ แปลงให้เป็น แปลงให้เป็น สามจุดห้า ใครยังไม่รู้ว่าแปลงยังไงครับ ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก็มีสอนนะครับ แบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่ง ก็มีสอนนะครับ หรือไปดูเนื้อหานะครับ ก็มีสอนเหมือนกันนะครับ มีข้อสอบ มีแบบฝึกหัดมาให้ทำเพิ่มด้วยนะครับ เยอะด้วยนะครับ ไปฝึกทำให้ได้นะครับ ถ้าไม่ทำก็ทำไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ฝึกก็ทำไม่ได้นะครับ โอเค ข้อต่อไปเลยครับ ยี่สิบเจ็ดส่วนสิบสอง นะครับ หารด้วยอะไรครับ ยี่สิบเจ็ด กับ สิบสอง มันแม่อะไรนะครับ แม่สามนั่นเองนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สามหารยี่สิบเจ็ด ได้เก้า สามหารสิบสอง ได้สี่ ตอบตัวใหม่คือ เก้าส่วนสี่ นะครับ ส่วนสี่ สี่แปลงให้เป็นสิบได้ไหมครับ สี่แปลงให้เป็นสิบไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องแปลงให้เป็นอะไรครับ แปลงให้เป็นหนึ่งร้อยนะครับ สี่คูณอะไรได้หนึ่งร้อย สี่คูณยี่สิบห้านั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ต้องคูณยี่สิบห้าทั้งทั้งเศษด้วยนะครับ ยี่สิบห้าคูณสี่หนึ่งร้อย ยี่สิบห้าคูณเก้าได้เท่าไหร่ครับ สองร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตอบเท่าไหร่ครับ เก้า ห้า สี่สิบห้า ใส่ห้าทดสี่ เก้า สอง สิบแปดทดสี่เป็นยี่สิบสอง โอเคถูก เพราะฉะนั้น สองร้อยยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย แปลเป็นทศนิยมได้ สองจุดสองห้า นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ ข้อต่อไปครับ สี่หกแปด ศูนย์ด้วย สี่ร้อยหกสิบแปด ส่วนด้วย สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ อืม ใช้อะไรดี ใช้อะไรหารดี มันตัวเลขมันเยอะนะครับ มองไม่ออกแล้วครับ ลองใช้สอง ใช้ อ๋อ ใช้ดูนะครับ สี่บวกหกบวกแปด ได้เท่าไหร่ครับ หกบวกสี่เป็นสิบ บวกแปดเป็นสิบแปด แสดงว่าสามหารได้ถูกไหม แล้วก็สี่บวกห้าบวกศูนย์นะครับ ได้เท่ากับได้เก้า สามหารได้ สามหารได้ วิธีเช็คนะครับ เช็คสามหารได้นะครับนำตัวเลขทั้งสามหลักมาบวกกันอันนี้คือก็สอนไปแล้วนะครับสอนตั้งแต่บทแรกนะครับวิธีเช็คสามหารได้หรือไม่ได้นะครับเอาสี่มาบวกกันนะครับเอาสามตัวมาบวกกันนะครับสี่บวกหกบวกแปดได้สิบแปด สามหารสิบแปดได้แสดงว่าสามหารได้นะครับลงตัวแน่นอนนะครับทีนี้จะบอกว่า เรารู้ใช่ไหมครับว่าสามหารได้แต่อย่าพึ่งครับดูครับ สี่หกแปดกับสี่ห้าศูนย์เป็นเลขอะไรครับเป็นคู่ด้วยใช่ไหมครับแสดงว่ามันก็ต้องมีสองหารได้เหมือนกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้น พี่สรุปไปได้เลยไหมว่า เอาสามคูณสองเท่ากับหกพี่ลองเอาหกไปหารดูก่อน เห็นไหมครับ <coughs> พี่ลองหกไปหารดูก่อนนะ หกหารสี่ หก แปดได้อะไรครับหก หก สาม หก หก เจ็ด สี่สิบสองนะครับ สี่สิบหกลบสี่สิบสองเหลือสี่นะครับหก หกอะไรได้สี่สิบแปดนะครับหก แปดนั่นเองนะครับอ่าเห็นไหมครับหก แปด สี่สิบแปด หกหารสี่ร้อยห้าสิบครับ หก เจ็ด สี่สิบสองนะครับเหลือเศษสามนะครับหก ห้า สามสิบอ่าแสดงว่าหารได้เห็นไหมครับ ได้เท่าไหร่ครับเจ็ดสิบแปดส่วนเจ็ดสิบห้านะครับ เจ็ดสิบแปดส่วนเจ็ดสิบห้านะครับใช้อะไรอีกครับ ใช้อะไรอีกครับมันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรอกครับ ยี่สิบห้าคูณสามใช่ไหมครับดูนะครับเจ็ดสิบห้ามันคือยี่สิบห้า คูณด้วยสามนะครับ ยี่สิบห้ามันคือห้าคูณห้าอันนี้คือเรื่องอะไรนะแยกตัวประกอบใช่ไหม มันคือห้าคูณห้าเพราะฉะนั้นแต่ห้า ไอ้ห้าเนี่ยมันไปหารอะไรไม่ได้แล้ว ห้ามันไปหารเจ็ดสิบแปดไม่ได้แน่นอนแล้วครับเพราะฉะนั้นมันเหลือแค่ตัวเดียวที่สามารถนำไปหารได้ก็คือ สามนั่นเองนะครับอ่ะลองสามดูนะครับ หารด้วยสามอีกทีหนึ่ง สามหารเจ็ดสิบแปดได้สาม สอง หกเหลือเศษหนึ่ง สาม หก สิบแปดอ่าได้นะครับสามหารเจ็ดสิบห้าได้ยี่สิบห้าอ่าแสดงว่าเหลือเท่าไหร่ครับยี่สิบหกส่วนยี่สิบห้าพอแล้วครับไม่ต้องแล้วครับเพราะอะไรครับ ดูนะครับ เราจะไม่ได้ทำเราก็ไม่เชิงทำให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไปซะทีเดียวนะครับ ถามว่าถ้ามันทำได้อีกต้องทำอีกไหมไม่ต้องแล้วนะครับ เพราะอะไรครับดูนะครับมันได้ยี่สิบหกส่วนยี่สิบห้าเป้าหมายเป้าหมายหลักของเราคือการแปลงให้เป็นส่วนหนึ่งร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นมันมายี่สิบห้าเพราะฉะนั้นมันต้องคูณอะไรหนึ่งร้อยคูณสี่ส่วนในตัวนี้ก็ต้องคูณสี่ด้วยเห็นไหมครับ จบแล้วครับยี่สิบห้าคูณสี่ได้หนึ่งร้อย ยี่สิบหกคูณสี่ได้เท่าไหร่ครับได้หนึ่งร้อยสี่นั่นเองนะครับหก สี่ ยี่สิบสี่ สี่ สี่ทดสอง สี่ สอง แปดทดสองเป็นสิบได้หนึ่งร้อยสี่เพราะฉะนั้น ตอบได้ยังครับตอบได้แล้วครับตอบได้เท่าไหร่ครับ ได้ หนึ่งจุดศูนย์สี่ นั่นเองนะครับเป็นคำตอบครับ อ่ะข้อต่อไปนะครับ สิบแปดส่วนเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ สิบแปดส่วนเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ทำยังไงครับ ใช้สามครับ ใช้สามหารนะครับ ใช้สามหาร สามส่วนสามนะครับ สามหารสิบแปดได้หกนะครับ สามหารเจ็ดร้อยห้าสิบได้อะไรครับ สาม สอง หก เหลือหนึ่ง สาม ห้า สิบห้า สาม ศูนย์ได้ศูนย์เหลือหก หกส่วนสองร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับ แล้วทำไงต่อครับ ก็แปลงให้เป็นส่วน ส่วนอะไรครับ ส่วนพันนั่นเองใช่ไหมครับ คูณอะไรครับ คูณสี่ ตัวนี้ก็ต้องคูณสี่ด้วย หกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่นะครับ สองร้อยห้าสิบคูณสี่ได้หนึ่งพันนะครับ ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ ต่อไปข้อที่สิบนะครับ ห้าสิบหกส่วนเจ็ดสิบห้านะครับ ห้าสิบหกส่วนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ใช้อะไรหารครับ ใช้อะไร ใช้อะไรหารครับ ไอเนี้ยมันเกิดจาก ห้าสิบหกมันเกิดจากอะไรครับแปดคูณด้วยเจ็ดใช่ไหมครับ ห้าสิบหกมันจากแปดคูณด้วยเจ็ด แต่แปดมันคือสองคูณสองคูณสองนะครับ ตัวนี้เป็นเลขคี่สองมันไปหารเลขคี่ได้ไหมครับ สองมันไปหารเลขคี่ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเหลือตัวเดียวคืออะไรครับ เหลือเจ็ดอ่ะลองเจ็ดดูนะครับ เหลือเจ็ดนะครับ ลองเจ็ดดู หารด้วยเจ็ดส่วนเจ็ดนะครับ เจ็ดหารห้าสิบหกได้แปดนะครับ เจ็ดหารหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับ เจ็ด สอง เจ็ด สอง สิบสี่เหลือเศษอะไรครับ สิบเจ็ดลบสิบสี่เหลือเศษสาม เจ็ดคูณห้าได้สามห้าอ่าเห็นไหมครับ ได้ครับ หารหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าได้นะครับ แสดงว่าตัวใหม่เป็นแปดส่วนยี่สิบห้าแล้วนะครับ ต้องคูณอะไรครับ ยี่สิบห้าคูณสี่ได้หนึ่งร้อยอันนี้ก็ต้องคูณสี่ด้วย ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ แปด สี่ สามสิบสอง ยี่สิบห้าคูณสี่ได้หนึ่งร้อยตอบได้ยังครับ ตอบได้แล้วครับ ตอบเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดเท่าไหร่ครับ สามสอง นะครับ เป็นส่วนหนึ่งร้อยแล้วนะครับ ศูนย์จุดสามสอง เป็นคำตอบนั่นเองนะครับ อ่ะ ไปกันแบบเร็วๆเลยครับ ข้อ สิบเอ็ด กับข้อ สิบสอง นะครับ ใครไม่ทันก็พอดไว้ก่อนนะครับ กดพอด พอดก็คือหยุดคลิปไว้นะครับ แล้วน้องก็ไปฝึกทำครับ แล้วน้องค่อยดูเฉลยกับพี่ที่หลังนะครับ ว่าถูกหรือไม่ถูกนะครับ โอเค ข้อต่อไปนะครับ ห้าสิบสี่ส่วนสองร้อยสี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นจะใช้อะไรดีครับ ใช้ ใช้อะไรนะครับ ใช้หกนั่นเองนะครับ ใช้หก หกอะไรได้ห้าสิบสี่ หก เก้านะครับ ถ้าใครท่องสูตรคูณก็จะรู้นะครับ หก เก้า ห้าสิบสี่ หกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่นะครับ มองดูก็รู้ครับ ใช้หก หกคูณ อย่างที่บอก หกคูณ หกหารสองร้อยสี่สิบได้ละหก สี่นะครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ ได้เก้าส่วนสี่สิบนั่นเองนะครับ แล้วยังไงต่อครับ เก้าส่วนสี่สิบนะครับ แปลงให้เป็นอะไรครับ แปลงให้เป็นอะไรครับ แปลงให้เป็นส่วนอะไรครับ ส่วนอะไรครับ ส่วนสิบไม่ได้ ส่วนร้อยได้ไหม ไม่ได้ ต้องไปส่วนอะไรครับ ส่วนพันครับ ใช่ไหมครับ เพราะสี่สิบคูณสองได้แปดสิบแล้วใช่ไหมครับ สี่สิบคูณสามได้หนึ่งร้อยยี่สิบเกินแล้วครับ แสดงว่าสี่สิบแปลงให้เป็นหนึ่งร้อยไม่ได้ ต้องแปลงให้เป็น หนึ่งพัน สี่สิบคูณอะไรได้ หนึ่งพัน ครับ สี่สิบคูณยี่สิบห้านะครับ สี่สิบคูณยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณด้วยสี่สิบนะครับ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์นะครับ หลักสิบ สี่ ห้า ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสองนะครับ สี่ สอง แปด ตัวที่สองเป็นสิบเห็นไหมครับ หนึ่งพัน บวกศูนย์ได้ หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ อ่ะ นะครับ ในเมื่อคูณยี่สิบห้าก็ต้องคูณยี่สิบห้าตรงนี้ด้วยนะครับ ยี่สิบห้าคูณเก้าได้เท่าไหร่ครับ สองร้อยยี่สิบห้านะครับ เก้า ห้า สี่สิบห้า ใส่ห้าทดสี่ เก้า สอง สิบแปด ตัวที่สี่เป็นยี่สิบสองนะครับ เพราะฉะนั้นตอบได้ยังครับ ตอบได้นะครับ ตอบได้นะครับ ศูนย์จุดสองสองห้า นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ อ่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัดนี้แล้วครับ ข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง นะครับ เก้าสิบเก้า หาร เจ็ดสิบสอง นะครับ โอ้โห มองปั๊บเดียวก็รู้แล้วครับ ใช้อะไรครับ ใช้ เก้า นั่นเองนะครับ เก้าสิบเอ็ด เป็น เก้าสิบเก้า เก้า แปด เจ็ดสิบสอง นะครับ ได้ สิบเอ็ด ส่วน แปด มาอีกแล้วครับ ส่วน แปด คูณอะไรครับ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ นี่ก็คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ด้วยเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ สิบเอ็ด นะครับ ตั้งคูณเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณด้วย สิบเอ็ด นะครับ ได้ หนึ่ง สอง ห้า นะครับ ได้ หนึ่ง สอง ห้า นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ ห้า ได้ เจ็ด ได้ สาม ได้ หนึ่ง ได้ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งพัน ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ หนึ่งจุดสามเจ็ด ไม่สวย หนึ่งจุดสามเจ็ดห้า นะครับ เป็นคำตอบ พี่จะพยายามเขียนให้ช้าๆนะครับ เขียนเร็วมันไม่สวย <laughs> ตอบ หนึ่งจุดสามเจ็ดห้า นะครับ โอเค หมดแล้วครับ ข้อที่ สิบสอง แล้ว ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง ก็ โอเค ขอบคุณนะครับ น้องที่ติดตามรับชม ก็ตั้งใจทำนะครับ ตั้งใจฝึกทำให้เก่งๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมคลิปหน้ามาติดตามกับพี่ต่อนะครับ แบบฝึกหัดที่ สามจุดสาม นะครับ โอเค คลิปนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ